สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับเราอยู่กันใน ไอ ดี หลักนะครับผมจะมาเปิดตามล่าหาตัวไมกี้กัน นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า อ่าผมจะเปิดได้ไมกี้หรือเปล่านะครับใน ไอ ดี หลักของเรา มาเรื่องตั๋วกาชานะครับก็ต้องบอกเลยว่า ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าเดือนของมูลเพราะเดือนของมูลนักปั่นเนาะผมเอาตั๋วกาชาเนี่ยเปิดหาเยอะมากไม่ออกสุดท้าย ใช้รูบี้ออกก่อนการันตีนะครับเปิดไปประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่าเปิดไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย รูบี้นะครับถึงมูลจะออกมานะฮะก็ ไม่รู้ว่าในรอบนี้นะครับดวง โคลาโบจะมีไหมนะครับเดี๋ยวผมขออ่าแลกเพิ่มสักนิดสักหน่อยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีดวงกับเขาหรือเปล่าแบบหมดน้อยๆอะไรเงี้ยแบบรอบที่แล้วเกลือจัดอะไรอย่างงี้นะครับเอามา ลุยกันครับ เอาเน้นไมกี้ก่อนนะครับในรอบนี้ผมแนะนำว่าเน้นไมกี้ก่อนนะเพราะว่าไมกี้เนี่ยเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะครับในการกระโดดนะครับอ่าเป็นตัวแบบกระโดดนะถ้าใครเคยเล่นก็จะเหมือนเอเรนอันเบโดอะไรพวกนี้เนาะที่กระโดดแบบไปข้างหน้านะครับและเอเรนทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่เลยนะครับส่วนไมกี้เนี่ย อ่าน่าสนใจเพราะว่าเขามี skill รวบนะครับให้ศัตรูเนี่ยมารวมตรงจุดเขานะครับ หกสิบห้าใบได้หรือเปล่าสำหรับ ไมกี้ อ่าอันนี้ผมเข้าเกมเป็นอีสนาเก้าดาวนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะสำหรับไมกี้นะ โอ้โหมาถึงก็แวมไพร์เลย มาหน่อยหมดน้อยๆหน่อยมาหน่อยไมกี้มา ไมกี้มา ขอไมกี้ไมกี้ มา หกสิบห้าใบ มา โอ้โหแซลี่ยุคหินนะ ไมกี้ <laughs> ออกมาหน่อยไมกี้นะแปดดาวออกไมกี้มาหน่อยนะครับเออออกไมกี้หน่อยมา ไมกี้ ไมกี้มา มาครับ โอ้โหบราวครูฝึกทหารครับ โอ้โห อ่ะ ปั๊บ เรือถังโอ๊กต่อครับ ไมกี้โอ้โห เอาใส่ตู้นี้ให้หมดครับผม เอาไมกี้มาก่อนจะเอาผมจะเอาไมกี้มาเล่นคู่กับเอเรนเก้าดาวแม็กของผมไงอยากรู้ว่า เล่นตัวกระโดดสองตัวคู่กันเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าไมกี้เนี่ยมีทางด้านกระโดดรวบเนาะน่าจะเฮ้ยน่าสนใจเอาไปเล่นคู่กับทางด้านอ่าตัวเอเรนเก้าดาวแม็กของผมนะครับก็น่าจะโหดอะนะจากที่ผมแบบเห็นน่ะและเจมาทำไมเนี่ยแปดดาวเนี่ย ไมกี้มาเออหมดน้อยๆหน่อย <laughs> เดือนที่แล้วโอ้โหตั๋วหมดไปต้องเยอะนะครับไม่ออกเลยมูลนักปั่นมาหน่อย โอ้โหมงอัปลักษณ์ไมกี้ โอ้ ไม ไมมาทำไมเนี่ยเอาไมกี้โอ้โห จบเลยอย่างนี้ต่อครับ อีกห้ารอบครับผม ไมกี้มา เออออกง่ายๆหน่อยอย่าหมดเยอะมา โอ้โห คาคุโจ โอ้ยนะครับ <laughs> โอ้ยมันไม่ออกไมกี้ โอ้ สี่รอบสุดท้ายครับผมโอ้โหได้คาคุโจแล้วหมดหวังแล้วเนี่ยไมกี้ผมนะฮะอ่ะ อีกสี่รอบครับไมกี้ มา มาไมกี้ เอ้ย เอ้ยไอดีหลักทุกคนไอดีหลักไอดีหลักไอดีหลัก ไอดีหลักครับไอดีหลักไอดีหลัก <laughs> หมดน้อยกับเขาแล้วเว้ยหมดน้อยแล้ว <laughs> หลังจากที่ผมเกลือมานานนะครับผมในที่สุดโอ้โหมาใน ไอ ดี ผมแล้วนะครับแล้วมาคู่กันเลยฮะ คาคุโจต่อด้วยไมกี้โอ้โห คิซารุนี่ก็อยากเปิดอ่ะเดี๋ยวผมเปิดอีกสามรอบแล้วกันนะคือคิซารุนี่ผมใน ไอ ดี ผมยังไม่ต้องการนะแต่ถ้าเปิดได้ก็ดีในสามรอบนี้ <laughs> คิซารุมา อิซานะอิซานะไอ้คิซารุคิซารุไหนวะอิซานะมาอิซานะ เอ้ยพอพอใจแล้วนะฮะอิซานะมาแถมหน่อยแถมอิซานะหน่อย มาครับ อิซานะ โอ้โหเจมรู้สึกนะ อือหือ อิซานะมาอิซานะอิซานะอิซานะมา อิซานะครับอยากได้อิซานะมาหน่อย อิซานะมา โอ้โหหนักบูครับอ่ะอีกห้าตัวสุดท้ายครับเดี๋ยวไปต่อกันอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับมีสอง ไอ ดี เนาะก็เข้าเกมเป็นอีซานะเก้าดาวนะครับลองดูนะเข้าเกมเป็นร่างอีซานะเก้าดาวอาจจะช่วยทำให้เราเปิดได้ไมกี้ง่ายขึ้นไหม <laughs> ไม่มั่นใจเหมือนกันมาอีซานะ โอ้โหเรียบร้อยนะครับออกเป็นแกะเจ้าสำราญอ่ะโอเคนะครับก็ได้ไมกี้มานะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นะครับส่วนคาคุโจเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าผมมีทางด้านกบหรือเปล่านะครับถ้าผมมีกบผมก็อาจจะปั้นนะ มันต้องใช้กบไงแล้วกบผมแบบ น่าจะไม่ค่อยมีอ่ะ ไม่งั้นผมก็จะรีวิวคาคุโจให้ด้วยมีคนถามมาเยอะนะครับมียี่สิบสี่เอง นะกบไม่พอนะครับแต่เดี๋ยวถ้าหากบได้ก็จะปั้นให้นะครับสำหรับตัวคาคุโจนะอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปต่ออีก ไอ ดี เลยนะครับมาต่อกันอีก ไอ ดี นะอันนี้เข้าเป็นไมกี้เก้าดาวนะครับผมหาตัวอีซานะเก้าดาวไม่เจอเลย ไอ ดี นี้นะก็เลยเข้าเป็นไมกี้เก้าดาวมา อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะว่าอ่าไอนี้เป็น ไอ ดี ดองของผมเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ไหม <laughs> มีอยู่หนึ่งร้อยกับอีกสามใบนะครับอ่ะ อ่าเหมือนเดิมเลยนะครับเอาไมกี้ตัวหลักก่อนอ่าหาไมกี้เป็นหลักก่อน โอ้โหมายากล ลูกสาวเศรษฐีไมกี้ ไมกี้ โอ้โหไมกี้ ไมกี้มา โอ้ใจเย็นใจเย็น อ่ะเดี๋ยวเปิดตู้นี้สักสี่รอบครับเผื่ออิสนะออก โอ้โหลูกสาวเมื่อกี้เพิ่งได้แปดนี่มาออกล่างฟ้าอีก โรบินฮูดครับ โอ้โหมูลจุดฟ้าอ่ะ ห้าสิบใบครับผมนะโอ้โหไอดีนี้จะไม่ได้เลยเหรอ ไป โอ้ยหมากลุก มาทำไมเนี่ยอยากได้ไมกี้ เออเข้าเกมเป็นอ่าไมกี้เก้าดาวนะครับผมหาไม่เจอจริงๆนะอิสนะผมหาเกือบห้านาทีสิบนาทีอ่ะ ไม่เจอครับอิสนะเก้าดาว โอ้โหหมูป่าไมกี้ เอ้ยไมกี้ โอ้โหเรือเป็ด อ่ะต่อครับ โอ้โหดุริยางไมกี้ ไมกี้ รู้สึก เรียบร้อยครับสามรอบสุดท้ายโอ้โหเอาไมกี้มา สายลับ ห้าตัวสุดท้ายครับโอ้โหไอดีป้ายเหลืองผม ไมกี้ไม่มาครับเรียบร้อยครับผมก็ ไม่ได้ครับโอ้โห คือผมหา ไอคิซากิไม่เจอจริงๆว่ะทุกคนผมพยายามหาแหละ เออไม่ออกอะไรเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวผมลองไปแลกอีกสักเออสองใบสิ ขอขอขอใหม่สิ เออเผื่อจะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ไปครับ ไมกี้มา โอ้โหไอดีนี้ มาหน่อยไมกี้ ไมกี้ไมกี้มาโอ้โหรีต้องนาน ไมกี้ โมงอัปลักษณ์ อ่ะโอเคนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะโอ้โหร้อยใบโคตรเสียดายเลยอ่ะไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปเล่น quest สามร้อย ruby นะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ